สวัสดีครับ วันนี้มาชม ทุเรียน ของลูกค้านะฮะที่ใช้ธาตุอาหาร ปุ๋ย จากเกตุพลอยฟาร์มนะครับ ทุเรียนช่วงนี้ กำลังมีดอกนะฮะ แต่แตกใบอ่อน เห็นไหมครับ แตกใบอ่อน อันนี้ดอกด้านในนะครับ ดอกด้านในลำต้นนะครับ นี่เราปล่อย แบบธรรมชาตินะฮะเราไม่ได้โฉบสารนะ ดอกในลำต้นนะครับ ถ้าแตกใบอ่อนจะทำอย่างไรนะครับ เพียงแต่ เราฉีดธาตุอาหารทั้งสี่ชนิด ของผมนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะเราอย่าไปหยุดใบอ่อนนะครับ วิธีการของเรานี่เราจะไม่หยุดใบอ่อนนะครับ ส่งใบ ในทรงพุ่ม และ ส่งไป ภายนอกทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า วิธีการนี้เราจะไม่หยุดใบอ่อนนะฮะ เราทดสอบมาหลายปีนะครับ ได้ผล พืชกำลังเจริญเติบโต ทางผมจะไม่หยุดใบ อ่อนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ